ไปดอก ไปหาเล่นมันเลยนะ เดี๋ยวนะ รถต่ำอยู่เลย
ใช่ ใช่ เอานะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับ เฮาสิไปเบิ่งมือของ
ไอ้หนุ่ม หนุ่มสยาม
หนุ่มสยามนะครับ สิลองมือโดยเทพลักกี้เฮานะครับ นี่ เบิ่งกัน เบิ่งกัน เบิ่งช่างเพิ่นนะครับ เอาล่ะครับ นาน สวัสดีครับผม จวัด เบิ่งทางมันบ่ไงพี่ละ อ้าว นะครับ สอดขี้ฝาไปหาสั้นพุ่นนะครับ นี่ครับ ตามนี้
ดีดีดี มาตรฐาน มาตรฐาน
อันเดียวกันอยู่บ่นี่ อันนี้ของไผดิ ของโตซ่านะครับ อ้าว น้องฟอร์ด อ้าว นะครับ สูสีกันนะครับ น้องฟอร์ดหอมแดงไปแล้วนะครับ แต่ของมือเทพลักกี้นี่ โอเคนะครับ หนุ่มสยามแม่นบ่ เพิ่นแนะนำหนุ่มสยามนะครับ เห็นขี้เกียจอะไรก็ดีนะครับ ระหว่างขี้เกียจกับขี้ฝ้า อ้าว ผาแดงเพิ่นเอามือขึ้นไปเสี่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามานำเบิ่งกันนะครับ เพิ่นเสี่ยงเฮากับมาลอยได้ตัวเป็นสอบพุ่นๆ นะครับ อยากเบิ่งบ่ เบิ่งเทพนี่ไปลอยมือเพิ่นนะครับ นี่ไป แกเอาอยู่ข้างพุ่น แล้วบ่แพงดอก ไม่สิเอาเป็นสอบอยู่บ่
เป็นสอบเลยนี่
เอาไปบ่ได้ดอก เราสิบ่พออัดมือรุ่นนะครับ เล่นของเจ้าของก็ได้ดอก
ยังคงเหลืออยู่ พอได้ใส่อยู่
เออ เหลือหลายนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้
ไม่โบกหลายนะ
ขายเลย
บ่ขายเลย เขาเก็บไว้กัน เป็น
เอาไว้ ยังคง เขาบอกเก่งอีก ยืมมันมาใส่ถ้าคู่ปี 30 กิโล
เอานะครับ แกะออกว่า
เบิดถอบนี่เป็นหยังเหรอ
เลยก็มา
เบิดสอบ เบิดกระสอบ
แค่นั้นแหละ
ลุกเดี๋ยว
เอา
เจ้าเห็น
มัดไว้เด้อ
เออ เอามัดไว้เดี๋ยว
เอานะครับ ขาวผาแดง ได้ละ ผู้ใดมีไฟมาเด้อ แผนกลองมือนี่ ลอยมือเพิ่นมาลองอย่างเดียวได้นี่ มือท้าวผาแดง โอ้ เป็นบลเทียด ซุ่มแน่นอนบัด พอละ มันสิเปียกก่อนนี่ มันสิซุ่มในหันก่อนหันเด้ เอาไหม มาจูดแหมของไผนี่ โอ้ย ขีดแน่เลย เอ้า ขีดที่กลางด้วยนะ เออ เอานะครับ เอา ผาแดง
คือสั่น
คือสั่นเนี่ยผู้จูด เอาครับ รอรุ่น รอรุ่น
นี่ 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 นี่
เอานี่ ก้อนนี้ ก้อนนี้จูดได้ก็ได้
จูดเองก็ได้ครับ
นี่ พอดีจูดนะครับ ปล่อยเบิดสุเหล็ก
ขาวจากค่ะ
ครับ
แห้งดีเนาะ
แห้งดีครับ ฝ่าวเด้อ ฝ่าวไปมัดเด้อ สองบั้งนั่น เอ้ย ปกติมันสิเต็มถุงเลยได้อันนี้ จูดแล้วก็เอาใส่ถุงเด้ มันเป็นมารยาทส่วนตัวอยู่แล้ว น้องฟอร์ดหอมแดงนะครับ รอลุ้นกันนะครับ อย่าหลงสูบยายางเข้าไปหั้นเด้อ มื้อนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
100% ครับผม
100% นะครับ เพิ่นมาแต่เดือกก่อนหมู่นะครับนี่ มานอนไปปลุกนายด่านบ่ ปลุกขึ้นมาปั๊มให้แน่เพิ่นว่า อยากเข้าแฮง นะครับ รอลุ้นรอชมกันนะครับ น้องฟอร์ดหอมแดงเฮา
ใส่บริการลำตัวต่อแถวไว้
ของผู้ใดก็
บริการลำตัว
ละอองดาวบ่ ละอองดาว ละอองไว้ เลยต่อม อ๋อ นี่บ่ นี่บ่ เจ้าของลำตัวเพิ่น
เบิ่ง เบิ่ง
นี่บ่
มันจะขึ้นแล้วอะ
อันนี้น่ะ
ว้าว ต้องเฮ็ดมือดีปะนี่ซะนี่
เออ นะครับ เป็นอยู่กับผู้จูดได้บ้าน <laughs> อีกแกดีนะครับ น้องฟอร์ด แล้วสิไปสัมภาษณ์น้องบอลเฮานะครับ มาต่างประเทศมื้อแรกเทื่อแรกนะครับ เกือบบ่ได้มานะครับนี่ ฝนตกลัด ครับ นัดพงษ์นะครับ นัดพงษ์ไปใส่บ่นี่ เป็นจังได๋ความรู้สึก สิไปเฝ้ากกตะกกลูกพี่ยังวะ อยากไปบ่ล่ะ
อันนี้ว่าไปเฝ้าห้อง
ฮะ ไปอยู่วะ
บ่ไป บ่ไป
เราไปนะครับ เอ้ย พ่อเอกรูปหล่อเฮาได้พาไปหานัดพงษ์ นัดพงษ์เสีย เข้าห้องน้ำหมอนั่น น่าจะนะครับ สงสัยสิเข้าป่า นี่พระเอกรูปหล่อเฮานะครับ ถ่ายไปให้เจ้ของเพิ่น ของเพิ่นเบิ่ง มาต่างประเทศนี่นะได ว้าย คือไอคอๆ แคกๆ ว่า อย่าเด้อ เขาตรวจดูเด้นี่ มาแต่ไสอีกเนาะบาดนี่นะครับ จอมยุทธ จอมยุทธนี่บ่เห็นโดนแล้วนะครับนี่เบิ่ง
เสีย 20 บาทเก็บไว้นั่นแหละ
งวดรุ่นมาใน 10 บาท งวดนี้ 20 บาท แม่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของพงเจริญนะครับ เพิ่นกำลังแทงอยู่ฝั่งนี้
โอ้ย แม่ก็เสียว่ามันหมุนตามเนาะ
นี่ครับบรรยากาศสร้างบั้งไฟนะครับ กำลังเอาฮูนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงนะครับ แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วนะครับ ช่างพงนะครับ พงเจริญ
โอ้ย หมุนตาม
แล้วเหรอมันบ่นี่
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
ตัวนี้มันมัก อันนี้คือเราต้องดันขันเชือกเขาอีก เพิ่มเชือกอีกอันหนึ่งเป็นกากบาทแล้วนั่น เพิ่นไปเอาเชือกว่าเปียกน้ำนะ มันค่อยบ่อนเชือกขาวอันนี้มันเปียกน้ำมันเมิน แล้วเชือกขาวมา ทีมงานพงเจริญนะครับ ของเจ้ามาจากบางจักเทื่อแล้วนี่
ห้าบั้งครับ ผู้นี้ห้าบั้ง
จูดจักเทื่อเหรอ
จูดสองแล้ว มันหางขาดทั้งสอง
อ๋อ นะครับ
อันหนึ่งตีทีขึ้นไปหางอ่อน บั้งที่สองขาดไป 305 วิ ขาดอยู่เครื่องฟ้า กะที่ว่า โอ้ ตัวบ่ได้พงเจริญมันว่า
ครับ
ป้าออกมาดีเนาะ หางหมอดจ๋อบ่เบิ่งเนาะ เอาตัวหมอดจ๋อมาใส่
ครับ
อันนี้แค่ยกเอาผ้า เอาผ้าล้างฝน
เอามาใหม่
แม่น
นะครับ รอลุ้นกันนะครับ สองบั้งนั่นเพิ่นแพ้หางนะครับ เอาเทื่อนี้มื้อนี้แก้มือใหม่นะครับ
หางหมอดจ๋อ
หางหมอดกินนะครับ เดี๋ยวมาทั้งน้องกอบหอมแดงนะครับ เพิ่นแทงไก่แล้วแล้วนะครับ เมืองของวัยรุ่นตุรกีนะครับ นี่ วัยรุ่นตุรกีป่ะ
นี่หนุ่มสยามครับ
เอาตัวนี้ของหนุ่มสยาม ตัวนั้นแท่งหรือเปล่า
แท่งแล้วครับ
นะครับ วัยรุ่นตุรกีเพิ่นแล้วนะครับ นี่ของหนุ่มสยามนะครับ บ่ทันเห็นขี้เกียจเพิ่นดอกครับ เพิ่นบ่ทันได้ลองให้เบิ่ง นี่น่าสิเป็นบั้งที่สองบ่ ตั้งแต่จูดมานี่
แม่น
นี่นะครับ หนุ่มสยามบั้งที่สองนะครับ ของมื้อนี้ งวดก่อนมาในนี้เนาะ
มาครับ 390
390 นะครับ อาทิตย์ก่อนนะครับ รอชมผลงานเพิ่นนะครับ หนุ่มสยาม อันนี้ไปทางใดเนาะ เจ้าของเพิ่น ณัฐพงษ์ไปไสก่อน
แล้ว
ณัฐพงษ์ไปไส อ๋อ นะครับ มาเบิ่งเทพข้าวสารนะครับ มาต่างประเทศมื้อแรกเป็นหยังล่ะบาด นัด หนีบหำบ่ นี่นะครับ มาแล้วครับ น้องหล่าสุดหล่อเพิ่นนะครับนี่ สารคามกวดกินเบิดแล้วนะครับ
หากินบ่พอ
หากินบ่พอ ข้ามมาต่างประเทศมาหากินอีกนะครับนี่ เทพข้าวสาร เพิ่นมาสองบ่าวเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฝ้ากกตากบทั้งสองเลยนี่ หมอนี่กำลังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดแนวใดนอ ฮะ สิออกเมือนำบ่ บ่เมือก็หาเอาเมียทั้งผีเด้อ ครับ มีแต่ผู้หล่อๆ นะครับนี่วัยรุ่น เอานักคุณมาป่วนมาดิ บรรยากาศถ่าแทงบั้งไฟนะครับนี่
วันค่อยหน่อย ไอ้จับเวลาอยู่ซ้ำซ้ำฐานนี้ยังสี่แล้วก็แล้ว
รอคิวนะครับ รอฟ้าเปิด นี่นะคือบรรยากาศทั่วไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่รอแต่ฟ้าเปิดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ 3 โมงกว่านะครับ ไฟที่ส่งเข้ามาก็ยังมีอยู่คือเก่านะครับ เต็มอยู่คือเก่า ของไผแน่นะครับ มีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ มาเบิ่งทีมงานจอมยุทธนะครับ นี่เพิ่นจูดไปจักบั้งแล้วบ่นี่ บ่ทันได้เห็นอยู่ นี่นะครับ บั้งแรกนะครับ หางนี่ก็แช่มาอย่างดีเด้นี่ เก็บอากาศนะครับ หางนี่ย่านแก๊สรั่ว มาแกะเอาอันนี้ออกก่อน บั้งแรกนะครับ จอมยุทธเพิ่น ปีนี้ได้ออกหลายบั้งบ่ล่ะ
ออกบั้งเดียวครับ
อยู่ในบ้านเฮาน่ะบ่
แม่นครับ มีบั้งอยู่สอง
บ่ ฝนตกนะครับ เก็บเทปพันหางมา หางงามนะครับ เหลือแต่ลำโตนะครับ สวัสดีครับ บ่เห็นนี่ 3 ปีแล้วนะครับ
ร่นโพด
ได้ยินเขาว่าเขาปล่อยคนถืกกฎหมายอะไรก็ปล่อยผมเลยนะครับนี่ เอาเลยนะครับ ทีแรกเห็นว่ามันไก่กะละมัง บ่ได้แท้เป็นน้องเพิ่นนะเนาะ นี่น้องชายไก่กะละมัง เครือข่ายเดียวกันนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานเพิ่นนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้คิวใด
เดี๋ยว คิวเดี๋ยวให้ไอ้ไปนำเนาะ
เออ แล้วก็ออกไปพร้อมกันก็ได้ บ่เป็นหยังนะครับ รอนะครับ เพิ่นบ่ทันได้แทงฮูคือกันนี่ แทงพร้อมกันนี่ล่ะ คิวก็บ่ได้หนีกันไกลนะครับ เบิ่งแต่สภาพอากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดตามผลงานนะครับ รอบแลงนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะครับ